วันนี้ก็มาตลาดอีกแล้วครับ ช่วงนี้ของก็ไม่แพงเท่าไหร่ครับ ราคาย่อมเยา ครับบักพร้าว เห็นบักพร้าวแวบๆเดี๋ยวมื้อนี้สิไปเบิ่งบักพร้าวอยู่ท้ายรถครับ สงสัย เนี่ยแหละครับ ใกล้ฤดูกาล ลูกพลับ แต่ช่วงนี้อันนี้ก็ออกเยอะครับในอินอินทผลัม
จะมาแล้วพี่จ้าดูก่อนได้จ้า
จ้า อย่างเยอะเลยครับนี่ ก็มีเงาะ ว่าจะเดินมาดูลูกพลับ นี่เจอแล้วครับลูกพลับ เปิดได้เลยเหรอเนี่ย นี่จะหน่อยหน่อย กระท้อนครับกระท้อน ร้อยห้าสิบ
อะไรอ่ะ มันเน่าอ่ะมันเน่า
อันนี้อันนี้ถุงเท่าไหร่ถุงละร้อยเหรอ
ร้อยห้าสิบอ่ะ อันนี้ถุงละสองเอ่อสองถุงร้อยห้าสิบพี่
หมายถึง
อันนี้สองถุงร้อยห้าสิบบาท
โอ้มันงอม
อย่าเลือกเลยค่ะสองถุงร้อยห้าสิบ เอาไปปลอดได้ค่ะมันได้เวลาเปิดแล้วไง มันเริ่มมีเสียหายมั่งอะไรอย่างนี้
อ๋อครับ วันนี้เหมาตลาดเลยครับวันนี้ โอ้มื้อนี้ มาเหมายังคักเลยครับมื้อนี้ครับ ลูกพลับออกแล้วครับ ลูกพลับ ครับมันหวาน เจ้ากากบาทบ่เนี่ย
มีถุงเดียวถุงถุงนี่แหละเนี่ย
เห็นบ่ วันนี้ซื้อเยอะครับเพื่อนครับ มั่นใจทุกการขับขี่ด้วย ตาข่ายคุมของ